สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์พันทองครับเกษตรพิทักษ์โลกครับมาดูแปลงนาข้าวแปลงนี้ครับ โอ้โห นะครับมีแต่ดินกับทรายครับบอกได้เลยว่าร้อนแรงมากครับไม่มีฝนเลยแต่ทำไมข้าวยังเขียวสวยสดขนาดนี้ครับโอ้โหแม่งสุดยอดจริงๆครับไม่รู้จะพูดยังไงครับ นะครับ ข้าวเขียวใบตั้งสวยสดไม่มีน้ำในนาเลยครับอ่ะเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมธีรพลแก้วลายนะครับ
พี่ธีรพลแก้วลายนะครับนาข้าว นาปีเนาะ
ครับนาปีครับ
ข้าวหอมมะลิ 105กี่ไร่ครับของพี่
ใช่ครับ 5 ไร่ครับ
5 ไร่
ครับ
มันมีความแตกต่างยังไงเล่าให้เราฟังนิดนึง
มันก็แปลกดีอยู่นะครับ แต่ก่อนนี้ผมพ่นฮอร์โมน 3-4 ครั้งก็ยังไม่ได้ขนาดนี้ แต่อันนี้เราพ่นแค่โฟทีไปแค่ครั้งเดียวแปลกประทับใจครับตัวนี้ครับ
ปุ๋ยเปยอะไรก็ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่ครับเป็นนาอินทรีย์ไม่ใส่ปุ๋ยอยู่แล้ว
อ๋อสุดยอดมากเลยฉีดไปแค่ครั้งเดียว
ครับ ครับ
นะครับ ได้ข้าวขนาดนี้เลยแล้วต้นมันเป็นยังไงพี่ดูแล้วมันเป็นยังไงครับ
ต้นก็แข็งแรงดีสมบูรณ์ไม่มีโรคแมลงนะครับ แล้วก็ช่วงแดดจัดๆเนี่ยใบธงจะตั้งสู้แดดดีครับ
นะครับก็ฉีดไปแค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียวครับ
ประหยัดไหม
ก็ประหยัดมากเลยครับ <chuckles>
แล้วความปลอดภัยล่ะ
ครับเพราะว่าเราทำเกษตรอินทรีย์เราก็ต้องเน้นความปลอดภัยให้กับผู้บริโภคอยู่แล้วครับ
เพราะว่ารู้สึกว่าพี่จะเป็นผู้นำในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ท้องถิ่นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผมเป็นกรรมการกลุ่มแปลงใหญ่อินทรีย์บ้านหนองเมืองครับตำบลหนองเมืองครับ
อ๋อโอเคเปิดใจลองใช้ 4T ดูครับปกติต้องฉีดฮอร์โมน 3-4 รอบนะกว่าจะได้ขนาดนี้นะครับแต่อันนี้ฉีดพ่น 4T ไปเลยครั้งเดียวได้เขียวสวยขนาดนี้ประทับใจไหมครับ
ประทับใจมาก
มั่นใจหรือยัง
มั่นใจ
โอเคอยากจะฝากบอกพี่น้องเกษตรกรว่า 4T กับนาข้าวแห้งๆแล้งๆแบบนี้เป็นยังไง
ก็ ถ้าพูดถึงว่า แต่ก่อนนี้เราพ่นน้ำหมักไปมันก็ ช้าแต่เราใช้โฟทีเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพโดยที่ เป็นจุลินทรีย์ ล้วนๆ
เป็นชีวภาพ
เป็นชีวภาพก็เลยทำให้ปลอดภัยแล้วก็ข้าวก็เห็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ปลอดภัย ก็คือของเรามันไม่ใช่จุลินทรีย์แล้วก็ไม่ชีวภาพของเรามันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ
สารสกัดจากธรรมชาติ
นะครับมันก็จะช่วยทำให้ใบเขียวใบสดสวยงามแบบนี้ขอบคุณมากเลยเดี๋ยวเรามาติดตามกันดูว่าแปลงนาข้าวหอมมะลิ นาปี5 ไร่ของคุณพี่จะได้เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันครับสวัสดีครับ